สวัสดีตอนเช้าที่เขาค้อค่ะ อุณหภูมิวันนี้ สิบหก องศาเหมือนเดิม เย็นๆค่ะ เย็นๆ
บ้านเรายังมีพระเดินบิณฑบาต ไปที่อื่นเขาไม่มีพระบิณฑบาตเราก็ไม่ได้ใส่บาตร
ใส่บาตรเอาบุญด้วยกันจ้า
ในเมืองก็ ในเมืองก็มีเดินแต่แถวตลาด
เออใช่
ตามหมู่บ้านตามอะไรไม่มีเดิน
โอ้ในเมืองป่านนี้ก็อัดหมดแล้ว <laughs> ในพิโลกก็ในในพิโลกในแถวในตลาดใหญ่ๆอ่ะแต่แถวเพชรบูรณ์ไปเห็น ที่เราเคยไปแล้วมันจะหมอกไม่มีอะพระเดินสายเหมือนกันเหมือนบ้านเราเนี่ย
กระเป๋า
เยอะไหมเนี่ยโอ้โหเยอะใส่มาเยอะเดี๋ยวเนาะเยอะแล้วอะไม่ไหวแล้วเอาเอาใส่กับข้าวใส่ยายกว่าจะถึงนะกว่าจะถึงรถเลย
สุขีทีฆายุโก ภะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอ ธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
จำนวนคอยหน่อยคอยมาเยอะ
ใส่บาตรเช้า
พระเยอะ
อุณหภูมิ สิบหก เหมือนเดิมจ้า
เขาแบบคือนั่นเยอะอ่ะนี่เดินมาใกล้ๆเดินไปใส่ถุงเลย
อ๋อใส่ถุง
เออ
อภิวันทนาสีลิสนิจังบุญธาปจายโนจันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังความสุขความเจริญแข็งแรงสมปรารถนาทุกประการเด็กคนไหนไม่ตื่นแล้ว
ยังอ่ะ